สวัสดีครับ มาแล้ววิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เออ มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตตรงไหนเนี่ย นะฮะ อ้าว ปลาหมึกแห้ง เออ ปลาหมึกแห้งถุงละสิบบาทนะครับ เรามี อ่าเขาเรียกวัตถุดิบก็คือปลาอีฮือ เออ ปลาอีฮือ หรือปลาหมึกแห้งล่ะพี่น้อง อ้าว ไป ไปทำอาหารแบบสูตรของเราเองนะครับ อ้าว เอาไข่ลงไปยี เออ มันเกี่ยวอะไรกับไข่เนี่ย หรือจะทำเป็นไข่ผัดปลาหมึก ปลาหมึกผัดไข่หรือเปล่า เออ เนาะ นะครับ เอาไข่ลงไปยีนะครับ เราก็จะทำเมนูสูตรของเราเองนะครับ นี่ยียียีลงไป นะครับ พอให้ไข่มันหอมๆสักหน่อยสุกๆ แล้วก็ตักออกพักไว้นะครับ อ่ะ นะครับ พริกกระเทียมลงไป อ่า พริกกระเทียมลงไปผัดเลยพ่อพี่น้องนะครับ พริกกระเทียมลงไปผัด จวดจ้าดจวดจ้าดจวดจ้าดให้มันหอมนะครับ พริกกะเพรา อ่า พริก อ่า <laughs> ไม่ใช่กับกระเทียมผัด ลงไปแล้วก็ปลาหมึกแห้งลงไปนาน มียังมันเนี่ยโมแมนอันจะทำไอ้ ไอ้อะไรนะ ผัดกะเพราปลาหมึกแห้งบ่ <laughs> คงไม่อนาถาขนาดนั้น เอาเอาปลาหมึกแห้งลงไปผัดกับพริก เอา นะครับ อะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดแล้วเนี่ย นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ผัดไปนะครับ ผัดไปผัดไป อ่า จากนั้นก็เอาเส้นเส้นบะหมี่แห้งลงไปผัดนานเห็นไหมก็ทำไปทำมาแล้วมันกลายมาเป็นผัดมาม่าได้ยังไงเนี่ย นะฮะ เอาลองทำดูซิว่ามันจะอร่อยไหมนะครับ เอาผัดไป นะครับ ผัดไปให้เส้นมันเริ่มยืดหยุ่น เส้นมีเขาเรียกนิ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ ค่อยปรุง อ่า จากนั้นก็ปรุงนะฮะ เอาแล้วแต่ปรุง ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะฮะ เออ ผมก็จะปรุงแบบอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับผม อ่ะ จากนั้นเอาไข่ที่เรายีเนี่ยลงไว้เนี่ยนะฮะ เอาไข่ที่เรายีไว้เมื่อกี้มาผัดใส่อีกมาเนี่ย เออ หลายรอบขนาดพ่อพี่น้องนะครับ เออ หลายรอบเลย เอาผัดไปให้มันหอม อ๋อ มันหอมนะ มันหอม ให้มันหอมนะ คั่วไปให้เส้น เส้นมันเหนียวนุ่มแล้วก็หอมนะครับ คั่วไปให้หอมหอมนะครับผม อ่า คั่วไปให้หอม จากนั้นก็ ใบกะเพราลงไปนะครับ ใบกะเพรานะครับ ผมลงไปนะครับ เอาใบกะเพราลงไป โอ้โห ร้อนแรงมากเลยนะครับ ลมพัดบึ้มทีเดียวเลย เสียงลมแรงมาก เพราะว่าเราใส่ใบกะเพราร้อนแรงลงไปนะครับ ผัดลงไป พอให้ ใบกะเพรายุบนะฮะ พอให้ใบกะเพรายุบเราก็จะได้เป็น แอนแอนแอนนะครับ มาม่าปลาหมึกแห้งผัดขี้เมาเมาเมา <laughs> เอาตั้งชื่ออย่างนี้แหละนะฮะ ตามที่เราทำนี่แหละ อ่ะ ตักใส่จานนะครับ นี่คือ มาม่าปลาหมึกแห้งผัดขี้เมา สูตรขี้เดา เออ สูตรคนชอบเดา เออ มาทำกิน เผื่อคนที่เอาไปทำตามจะได้สั่งเมา เอ้า เกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย เอ้า ไปครับผมขึ้นโต๊ะรับประทานครับผม วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข นี่คือ นะฮะ บะหมี่ ผัดขี้เมา เออ บะหมี่ ปลาหมึกแห้งผัดขี้เมา เออ เป็นสูตรไกลทะเลหน่อย เพราะว่า เราใช้ อ่า เราใช้ปลาหมึกแห้ง มันก็เลยกลายเป็นสูตร อ่า สูตรไกลทะเล <laughs> บ้านอยู่ไกลทะเลไปพี่น้องนะฮะ นี่ เผ็ดจ๋าเลย อืม อืม ทำไมต้องเรียก นี่ ทำไมต้องเรียกผัดขี้เมาใช่ไหมฮะ เพราะว่า คนที่เขาเมามาเนี้ย มากินอย่างเงี้ย เผ็ดๆอย่างเงี้ย มันจะส่างเมาไง เขาก็เรียกเรียกว่าผัดขี้เมา เออ นี่ เรียกว่าผัดขี้เมา นี่ พริกไทยอ่อน ว่าเผ็ดแน่ เผ็ดกว่าเดิมอีก คักก็เก่า เส้นเหนียวนุ่ม ไม่ได้นั่งกินบนโต๊ะ จับกินอย่างนี้เลย <laughs> แบบอนาถานะฮะ อือ ว้าว สองสามคำนี่ เผ็ดซีดขึ้นมาเลยนะฮะ อืม ว้า กับเมนูที่มีชื่อว่า บะหมี่ปลาหมึกแห้งผัดขี้เมา ร้อนแรงเร้าใจแซ่บทะลุจักรวาลสถานปฐพีขี้แตกพูดพูด แซ่บโพดคำโปม คำสุดท้ายอร่อยจนคำสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ ปลาหมึกเน้นๆเค็มปี <laughs> ปลาหมึกแห้งเน้นๆเค็มปีเลย อืม สุดยอด เบิดแล้ว เอานะครับกินแล้วก็ ออกมาเขาเรียกอะไรนอนสยายขยายพุง อ่ามานอนขยายพุงอยู่ที่เถียงนา เถียงนาบรรยากาศคือมันก็ร่มรื่นดีเพราะว่ามันมีต้นไม้ นะฮะมันจะมีต้นไม้เนี่ย นะฮะคอยบังเป็นร่มเงาอีกที นะครับนี่ จะมีต้นไม้นะฮะ คอยบังแดดอีกทีเพราะว่าแดดมันจะลงใส่หลังคาเถียงนาใช่ไหม นะฮะมันจะโดนร่มไม้พอดีไงมันมันก็ไม่ร้อนปกติถ้าเถียงนาถ้าแบบอยู่โดดๆอยู่กลางทุ่งนาโดนแดดจ้าๆเลยสังกะสีมันแสงแดดโดนสังกะสีอ่ะ มันจะร้อนนะครับมันจะร้อน นะครับแต่อันนี้มันมีต้นไม้เนี่ยคอยกรองแสงอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยคอยกรองแสงชั้นหนึ่งแล้วก็ มันก็จะอ่าบังใส่สังกะสีมันก็ทำให้เวลาเรามานอนเนี่ย นะฮะ รู้สึกไม่ร้อนรู้สึกเย็นเย็นนะฮะเย็นชุ่มชื่นนะครับได้ทั้งต้นไม้แล้วก็ ไอน้ำนะครับ กลิ่นเขาเรียกกลิ่นไอน้ำจากบ่อบ่อน้ำ นะครับกลิ่นไอน้ำจากบ่อน้ำมันจะคอยแบบว่า เหมือนกับมันร่มรื่นอ่ะนะฮะร่มรื่นนะครับมีความร่มรื่นอยู่ทั้งวันอ่ะลมก็พัดโกรกทั้งวันเลยเพราะมันโล่งมากเลยนี่เห็นไหม มีแต่ทุ่งนา ทุ่งนาโล่งๆลมมันจะพัดเข้าทั้งแบบ ทั้งสี่ด้านเลยสี่ทิศเลย เพราะมันมีไม่มีอะไรบังเลยนะฮะลมจะแบบมาลมพัดพัดทิศไหนมาเนี่ยลมพัดมาจากทิศไหนเนี่ยนะฮะก็จะเย็นอยู่ตลอดเห็นไหมฮะสังเกตเปลปิวไหมฮะนะฮะเนี่ยเห็นไหม เปลปิวขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าลมเห็นไหมฮะลมมานะครับผมก็ เย็นดีนะฮะอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำอาหารง่ายๆ <laughs> สูตรแบบ มั่วๆเออแต่อร่อยนะครับอ้าวโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บายบาย ยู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  งูจะกินจักรยาน